แล้วหลังจากนั้นอุปติสสะก็ ถามว่าบัดนี้ตถาคตอยู่ที่ไหน ตถาคตอยู่ที่ไหน หลวงพ่ออัสสชิบอกว่าอยู่ที่นู่น อยู่ที่นู่น ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แล้วอุปติสสะพอฟังเช่นนั้นก็ นึกในใจ ได้การละ เราจะไปกราบ และณโอกาสนี้ก็ขอกราบลา สมณะผู้งดงาม คือหลวงพ่ออัสสชิก่อน แล้วก็นำความที่ตัวเองเนี่ย ได้บรรลุซึ่งความเป็นพระโสดาบัน ก็นำความนั้นไป